วิกกี้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ปิงปอง ปิงปองกลัวอะไร กลัวอะไร ปิงปองกลัวอะไรอ่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว
เด็กร้องไห้ด้วย เฮ้ย เฮ้ยอีหนู
อ่ะ อยากขึ้น อ่ะ ขึ้น
ไม่ใส่
อยากเข้ากระเป๋าก็เลยเอาเข้าให้ เอ้ย อยากเข้า
ไม่ใส่
สงสัยปลอดภัยดีค่ะ เราจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าปิงปองชอบไปอยู่ในกระเป๋าค่ะ อ่ะ ออกมา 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 ออกมาไหมคะ ออกมาไหม ออกมาไหม ตุ้ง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  โอเค งั้นวิดีโอก็ จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะวิกกี้ บาย บ๊ายบาย จุ๊งจุ๊งบ๊ายบาย
อืม